ส่วนอีกหนึ่งคดีที่ต้องตามกันต่อนะคะ เป็นคดีสะเทือนขวัญคนไทยเลยนะคะ อาจจะเป็นคดีฆาตกรรมต่อเนื่องเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าเท่าที่ไปขยายผลเนี่ยก็พบว่าคดีแอมไซยาไนด์มีเหยื่อที่เสียชีวิตในลักษณะเดียวกันเนี่ยถึง สิบสี่ คนด้วยกันตอนนี้
ครับ
ยังไม่หมดนะ เพราะว่าเขายังตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมอีกหลายคดีอยู่เหมือนกัน หลายคนก็มีความเป็นกังวลนะคะว่า มีผู้เสียชีวิตที่เป็นเหยื่อของแอมไซยาไนด์เยอะขนาดนี้ แต่ว่ามีการเปิดเผยอาการของแอมไซยาไนด์บอกว่าอาจจะมี เป็นจิตเวชแล้วตอนนี้ก็ตั้งครรภ์อยู่ด้วย
อืม อาจจะมีผลต่อการดำเนินคดี
ใช่ค่ะทางสภาทนายความก็เลยบอกว่าไม่ต้องกังวล
ครับ
พร้อมให้การช่วยเหลือญาติของเหยื่อทางคดีนะคะ มั่นใจว่าสู้คดีได้แน่นอน ยืนยันว่าอาการป่วยจิตเวชรวมทั้งตอนนี้เธอตั้งครรภ์อยู่เนี่ยไม่เป็นอุปสรรคในการที่ศาลจะพิจารณาโทษ พร้อมกับมีการเตรียมตรวจสอบมารยาทของทนายของแอมด้วยนะคะ ทนายคนที่ไปหัวเราะในรายการในการหนึ่งอะค่ะ ทางสภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์นำโดยนายวิเชียรชุบไทยสงฆ์นายกสมาคมสภาทนายความพร้อมผู้บริหารสมาคมและญาติของเหยื่อร่วมกันแถลงภายหลังจากนายรพีชำนาญเรือผู้ประสานงานเหยื่อคดีถูกวางยาไซยาไนด์ก็พาญาติของเหยื่อในคดีมาร้องขอความช่วยเหลือทางด้านกฎหมายเบื้องต้นสภาทนายความได้ตั้งคณะทำงานให้ความช่วยเหลือแล้วอยู่ระหว่างหารือว่าต้องใช้ทนายความกี่คนกับจำนวนเหยื่อแต่ละคดีพร้อมระบุแม้คดีจะมีความซับซ้อนแต่เชื่อว่าจะสามารถเอาผิดผู้ต้องหาได้โดยยกตัวอย่างคดีสำคัญสำคัญในอดีตที่เคยไปช่วยก็คือคดีฆาตกรรมแพทย์หญิงภัสพรที่ถูกฆ่าหันศพปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ตอนนั้นน่ะอัยการสั่งไม่ฟ้องนะคะแต่ว่ามีทนายความจากสภาทนายความไปฟ้องคดีแทนญาติจนนำไปสู่คำพิพากษาของศาลฎีกามีโทษประหารชีวิตซึ่งทนายที่ทำคดีดังกล่าวก็จะมาช่วยในคดีนี้ด้วยก็คือนายวีรศักดิ์โชติวานิชค่ะไปฟังเสียงคุณวิเชียรนายกสมาคมสภาทนายความพูดถึงเรื่องนี้กันค่ะ
นี่คือเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่ สภาทนายความให้การช่วยเหลือโดยทนายความนะครับให้การช่วยเหลือ ในคดีที่ มันมีข้อเท็จจริงที่ค่อนข้างจะสลับซับซ้อนและก็ยุ่งยากแต่ เป็นบทพิสูจน์ว่า ไม่เหลือบาฝ่าแรงในการที่เราจะสามารถแสวงหาข้อเท็จจริงได้ครับ
ส่วนประเด็นประวัติการรักษาอาการจิตเวชของผู้กระทำความผิดนั้นนายวีรศักดิ์โชติวานิชอุปนายกฝ่ายเทคโนโลยีและสารสนเทศท่านบอกว่าประเด็นนี้ไม่สามารถหยิบมาเป็นข้ออ้างที่จะไม่ได้รับโทษได้เนื่องจากขณะก่อเหตุดูพฤติการแล้วมีสติสมบูรณ์ดีเช่นเดียวกับการตั้งครรภ์นะครับก็ไม่เป็นอุปสรรคในการที่ศาลจะพิจารณาลงโทษและไม่เป็นอุปสรรคในการพิจารณาคดี ระบุว่าการตั้งครรภ์จะเป็นบทสุดท้าย โดยหากคดีถึงที่สุด หากศาลลงโทษให้ประหารชีวิต ถ้าช่วงนั้นยังไม่ได้คลอดบุตร กฎหมายจะเปลี่ยนโทษให้เหลือติดคุกตลอดชีวิตด้วยเหตุผลด้านพุทธศาสนา แต่ก็เชื่อว่ากว่าจะถึงเวลานั้นเนี่ยผู้ต้องหาจะคลอดแล้วนะ ดังนั้นจะไม่มีผลกับคำพิพากษาและยังคงประหารชีวิตสถานเดียวครับ
กรณีของการตั้งครรภ์นั้นเนี่ยนะครับ ไม่เป็นอุปสรรคปัญหา สามารถที่จะสืบพยานเพราะการสืบพยานเนี่ยสามารถทำต่อหน้าจำเลยได้ตลอดทีนี้การตั้งครรภ์นั้นเนี่ยจะมีผลก็ต่อเมื่อคดีถึงที่สุดแล้ว หมายความว่า ผ่านกระบวนการศาลชั้นต้นไม่มีการอุทธรณ์นะแต่กฎหมายบังคับว่าแม้ไม่มีผู้ใดอุทธรณ์ สมมติว่าศาลพิพากษาลงโทษประหารชีวิตจำเลย แล้วโจทก์ก็ไม่อุทธรณ์จำเลยก็ไม่อุทธรณ์ กฎหมายเนี่ยบัญญัติว่าห้ามมิให้ ปฏิบัติตามคำพิพากษาของศาลชั้นต้น จะต้องส่งสำนวนเนี่ยไปให้ศาลอุทธรณ์เนี่ยพิจารณาทบทวนอีกครั้งหนึ่งก่อน หากศาลอุทธรณ์พิพากษายืนนั่นคือว่าจะต้องดำเนินการตามคำพิพากษาศาลต้นคือประหารชีวิตทีนี้ในระหว่างนั้นล่ะครับสมมุติว่า เขาไปคลอดในระหว่างที่ถูกคุมขังอยู่ อย่างเงี้ย นะครับ ก็สามารถที่จะกฎหมายเนี่ยให้เปลี่ยนโทษจากประหารชีวิตเป็นจำคุกตลอดชีวิต เพราะว่าบ้านเราเป็นศาสนาพุทธ การที่จะเอาคนที่กำลังจะคลอดบุตรเนี่ยไปประหารชีวิตเป็นเรื่องที่สังคมศาสนา กฎหมาย รับไม่ได้ก็เลยเป็นบทยกเว้นไว้ท่านเองนะครับเป็นบทยกเว้นไว้ท่านเอง แต่คาดว่าเรื่องนี้เนี่ยกว่าจะถึงจุดนั้นเนี่ยนะครับ กว่าถึงจุดนั้นเนี่ย ตัวผู้กระทำความผิดเนี่ยคลอดแล้วแน่นอน เมื่อคลอดแล้วแน่นอนนั้นเนี่ยก็จะไม่มีเงื่อนไข ถ้าศาลพิพากษาลงโทษหนักสุดประหารชีวิตก็จะไม่มีเงื่อนไขว่าเขาตั้งครรภ์ เพราะงั้นเรื่องนี้ ผมขอเรียนชี้แจงในหลักกฎหมายนะครับว่า ตรงนี้เองนั้นเนี่ย ในเรื่องการตั้งครรภ์ของผู้ต้องหาในขณะนี้จะไม่มีผลใดๆกับการที่จะถูกบังคับ ลงโทษตามคำพิพากษาของศาลอย่างแน่นอนครับ
ก็มีทนายเก่งๆมาช่วยคดีหลายคนนะคะเพราะว่าพฤติกรรมของแอมไซยาไนด์เนี่ยเรียกว่าโหดเหี้ยมเป็นอย่างมาก
อืม ครับ
เหยื่อผู้เสียชีวิตเนี่ยเขามีทั้งลูกมีสามีมีครอบครัวนะคะ
อืม
ส่วนประเด็นทนายความของแอมไซยาไนด์ผู้ต้องหาที่ได้ให้สัมภาษณ์ทางสื่อโทรศัพท์ใน รายการหนึ่ง
อืม
ที่ไปแสดงกริยาไม่เหมาะสมต่อญาติที่ร่วมรับฟังก็คือมีลักษณะของการหัวเราะออกมา
อืม
ท่ามกลางเสียงร้องไห้นะคะหลายคนบอกว่าเสียงหัวเราะในวันนั้นยังคงก้องอยู่ในหูเรื่องนี้นายวิเชียรบอกว่าทนายต้องคำนึงถึงข้อบังคับว่าด้วยมัญญาทนายความด้วยซึ่งเป็นสิ่งที่ทนายความทุกคนต้องพึงปฏิบัติพร้อมทั้งห้ามแสดงความคิดเห็นหรือฝ่าฝืนข้อบังคับในส่วนนี้เบื้องต้นได้แต่งตั้งคณะกรรมการสามคนเข้ามาตรวจสอบมัญญาทนายความผ่านข่าวต่างๆที่ปรากฏตามสื่อแล้วว่ามีอะไรที่ละเมิดบ้าง ด้านนายระพีชำนาญเรือผู้ประสานงานเหยื่อคดีถูกวางยาไซยาไนด์ในฐานะที่เป็นตัวแทนญาติผู้เสียชีวิตบอกว่าที่มาขอความช่วยเหลือจากสภาทนายความไม่ใช่เพราะไม่มั่นใจการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่เนื่องจากว่าเหยื่อบางคนค่ะเขามีข้อจำกัดและอุปสรรคในการเดินทางไม่สะดวกให้ข้อมูลกับทางตำรวจได้สภาทนายความสามารถช่วยส่งทนายและเจ้าหน้าที่ไปรับฟังข้อมูลได้ถึงบ้านก็เลยตัดสินใจมาร้องขอให้ช่วยเหลือในครั้งนี้ในขณะที่เมื่อวานนี้ก็มีญาติของเหยื่อที่เดินทางมาพบสภาทนายความห้าครอบครัวนะคะส่วนอีกเก้าครอบครัวไม่สะดวกเดินทางมาเนื่องจากว่าอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็ติดภารกิจ ซึ่งญาติที่เดินทางมาก็ยังเชื่อมั่นในพยานหลักฐานที่ตำรวจรวบรวมมาได้ก็เชื่อว่าจะได้รับความยุติธรรมโดยนางสาวนิภาวันพี่สาวของคุณก้อยคุณก้อยนี่ที่เป็นเหยื่อรายล่าสุดนะคะที่
อืม
ไปเป็นลมอยู่ริมท่าน้ำท่าจีนเนี่ยบอกว่าอยากให้แอมรับสารภาพเพราะถึงอย่างไรก็ต้องรับโทษที่ทำเอาไว้อยู่แล้วค่ะ
ครับ
อยากจะให้เขา ได้รับสารภาพ ค่ะ คือหลักฐานนะมันก็ มัดตัวอยู่แล้วคือคุณจะ มา ไม่รับสารภาพให้มันยืดเยื้อยาวนานไป ยังไงคุณยังไงคุณก็ต้อง โดนดำเนินคดีอยู่แล้วค่ะเรามั่นใจในการหลักฐานของเราคืออยากให้เขารับสารภาพไปเลย
ด้านนางวันเพ็ญยายของแด้สามีแอมนะคะก็บอกว่าถ้าหากว่าคดียังไม่มีการตัดสินโทษยังไม่ถือว่าได้รับความยุติธรรมโดยโทษที่อยากให้แอมได้รับก็คือถูกประหารชีวิตเลยค่ะนี่คือคุณยายบอกนะคะ หรือไม่ก็ถูกจำคุกตลอดชีวิตไปเลยแล้วก็ไม่อยากให้มีการอภัยโทษด้วย